มือใหม่เทรดสูตร MACD ทำกำไร หนึ่งหมื่น บาทต่อวัน ระบบนี้แม่นยำขึ้นสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆจะได้รับเงินทดลองไปทดลองเทรดฟรีได้เลยจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเอาไปทดลองเทรดกันก่อนได้เลยนะครับ ที่สำคัญเพื่อนๆจะได้สิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีนะครับ ที่มีคอร์สสอนพื้นฐานฟรี ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเทรดเทคนิคนะครับของตัว MACD นะครับที่เราจะมาใช้คัดกรองออเดอร์ในการเข้าเทรดกันนะครับสำหรับใครที่ยังเพิ่ม indicator ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวทำตามนี้ได้เลยนะ อันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับ มาที่ตัว indicator นะครับเรากดขึ้นมาได้เลยสำหรับตัวแรกนะครับมาที่ยอดนิยมตรงนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเราจะมาเพิ่มตัวเอ่อ moving average กันก่อนนะครับ จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเส้นสีม่วงนะครับ เราก็กดขึ้นมาได้เลยสำหรับตัวแรกนะครับ เราปรับตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลข สิบสอง นะ และเราเลือกเป็นประเภทของ EMA เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกสีได้เลย ใครอยากได้สีอะไรนะครับ ก็สามารถเลือกสีกันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปรับขนาดความยาวของเส้นตรงนี้นะครับ อยากได้เส้นหนาๆให้เห็นเด่นชัดขึ้นนะครับ ก็ปรับความหนาของเส้นตรงนี้อ่าปรับเสร็จนะครับ กดใช้งาน กดเลือกใช้ได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เส้นสีม่วงเข้ามาในกราฟนะครับ เป็น indicator ตัวที่หนึ่งสำหรับตัวที่สองนะครับ ตัว MACD มาที่ยอดนิยมนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง จะเจอคำว่า MACD นะครับ ตัว MACD นั่นเอง เราก็กดขึ้นมาได้เลยครับสำหรับ MACD เนี่ยเราก็ใช้ค่า basic นะครับ เป็นค่า สิบสอง ยี่สิบหก ค่า เก้า นะครับ เซตค่าตามนี้กันได้เลยนะครับ เราก็ไม่ต้องไปปรับสีอะไรนะครับ ก็เซตสีตามนี้นะครับ ใช้ค่าตามนี้ สิบสอง ยี่สิบหก เก้า กดใช้งานกันได้เลย โอเค เราเพิ่ม indicator เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ เงื่อนไขในการเปิด Order Buy นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะสังเกตตัว MACD ก่อนนะครับ MACD เนี่ยมีการตัดกันนะครับ ตัวเส้นน้ำเงินตัดขึ้นเส้นสีแดงนะครับ ที่โซนตรงนี้นะครับ มีการตัดกันเกิดขึ้นมา และเราสังเกตนะครับ ตัวแท่งเทียนนะครับ แท่งเขียวใหญ่ตรงนี้เห็นไหมครับ มีการวิ่งข้ามเส้นสีม่วงนะครับ แปลว่ากราฟเนี่ยขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับอ่าพอกราฟเข้าเงื่อนไขแบบนี้นะครับ MACD ตัดกันนะครับ กราฟเนี่ยขึ้นมายืนอยู่บนเส้นสีม่วงนะครับ เป็นเทรนขาขึ้น เราก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ กราฟก็วิ่งขึ้นมาปิดเป็นแท่งเขียวสวยงามกันไปนะครับ กราฟก็ไหลขึ้นกันไปยาวเลยนะครับ หวานเจี๊ยบกันเลยสำหรับจุดเข้า buy กันตรงนี้ สำหรับจุดในการเข้า sell นะครับ เราก็จะมาสังเกตตัว MACD นะครับ มีการตัดกันที่โซนตรงนี้นะครับ มีการตัดการโอเค เป็นแนวโน้มการวิ่งลงนะครับ เราก็มาดูแท่งเทียนตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นแท่งสีแดงนะครับ มีการวิ่งข้ามนะครับ ตัวเส้นสีม่วงลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ อ่า ก็แสดงว่าเป็นเทรนขาลงนะครับ เราก็ทำการเปิดซื้อลงในแท่งถัดไป อ่า นี่ก็เป็นเทคนิคการเทรดตัว MACD สำหรับขา sell กันนะครับ กราฟก็มีการไหลลงมาปิดเป็นแท่งแดงชนะไปนะครับสำหรับวิธีการคัดกรองสำหรับ indicator ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปใช้คู่กับตัวพฤติกรรมแท่งเทียนก็จะเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ โอเคสำหรับออเดอร์นี้นะครับ เป็นออเดอร์แรกนะครับ อยู่กันที่ จี บี พี เจ พี วาย นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟ โอ จี ซี สำหรับกราฟตรงนี้นะครับ มาสังเกตที่ตัว MACD กัน MACD มีการตัดกันที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เส้นน้ำเงินอยู่บนเส้นสีส้มนะครับ ก็แสดงว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ตรงนี้นะฮะก็มีการเนี่ยวิ่งข้ามขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นมาปิดเป็นแท่งเขียวชนะกันไปแล้วใช่ไหมครับอ่ะตรงนี้นะครับกราฟเนี่ยเส้นน้ำเงินเนี่ยยังอยู่บนเส้นสีส้ม แสดงว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ก็เราก็มาดูกันตรงนี้มีการวิ่งข้ามเส้นสีม่วงนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นโอเค เราก็จะทำการ follow buy ซื้อขึ้นกันนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรารอเปลี่ยนแท่งเทียนนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่หนึ่งนะครับ มารอลุ้นออเดอร์กันครับ โอเคครับ เข้าสู่โค้งสุดท้าย ตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบ วินาทีกันแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมทบไม้ที่สองกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมีการวิ่งย้อนกันลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะย้ำหน้า buy กัน สาม สอง หนึ่ง โอเค ทำการเปิด buy ซื้อขึ้นมาในไม้ที่สองนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นการแก้ไม้นะครับ ในกรณีที่ไม้แรกเนี่ยนะครับไม่ชนะนะครับ เราก็จะมีการเน้นย้ำนะครับ ฝั่ง buy ซื้อขึ้นไปอีกนะครับสำหรับไม้ตรงนี้อ่ะก็มาลุ้นกันต่อนะฮะสำหรับไม้นี้ โอเค กราฟดีดกลับขึ้นมาแล้วนะครับ ในช่วง สิบ วินาทีสุดท้ายตรงนี้นะครับ โอเค ลุ้นกันนะครับ ช่วง ห้า วิแล้วครับ ตอนนี้ สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะไม้สองกันไปสวยๆนะครับ ตรงนี้แก้ไม้ขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นมาปิดเขียวชนะไปได้นะครับสำหรับออเดอร์ถัดมานะครับ อยู่กันที่คู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นขา sell กันแล้วนะฮะสำหรับขา sell นะครับ เห็นไหมครับ ตัว MACD เนี่ยมีการตัดกันเส้นสีส้มเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ แสดงว่ากราฟเนี่ยเป็นแนวโน้มการวิ่งลงนะครับ ยิ่งตรงนี้นะครับเป็นการ confirm นะฮะ แท่งเทียนเนี่ยลงมาต่ำกว่า EMA สิบสอง นะครับ ก็เป็นเงื่อนไขการซื้อลงด้วยนะครับ รูปแบบแท่งเทียนเป็นเอ่อ bearish engulfing แท่งแดงกลืนกิน มีโอกาสไหลลงมาได้นะครับ ตัว MACD ตัดกันตรงนี้เป็นเทรนขาลงนะครับ ก็มารอดูกราฟกันนะฮะ ตอนนี้กราฟเนี่ยนะครับ เปลี่ยนแท่งใหม่เราก็ทำการเปิดซื้อลงกันมานะครับ ตรงนี้ก็มาลุ้นให้กราฟมันไหลลงยาว แปด เมตรกันไปเลยครับ โอเค สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะฮะ กราฟเทลงมาแท่งแดงสวยเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันไปไม้หนึ่งกันสวยๆเลยนะจ๊ะ สำหรับออเดอร์ถัดมานะครับ ก็มาอยู่กันที่ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ก็เป็นสัญญาณการซื้อลงนะครับ สังเกตที่ตัว MACD นะฮะ มีการตัดกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เทรนใหญ่เขาก็มีการวิ่งลงมานะครับ เราก็มาดูนะครับว่า เอ๊ะ มาเจอตรงนี้พอดีนะครับ เป็นแท่งสีแดง เป็นรูปแบบจริงๆ เป็น bearish engulfing นะครับ แท่งแดงกลืนกินแท่งเขียวนะครับ แบบนี้กราฟมีโอกาสไหลลงมานะครับ เราก็จะเทรดตาม MACD ในการเทรดกราฟเทลงมากันแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรารอเปลี่ยนแท่งเทียนนะครับ สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนแท่งเทียนเรียบร้อยนะครับ ทำการเปิดซื้อลงมานะครับ สำหรับไม้ตรงนี้ก็มารอดูผลลัพธ์กันนะครับ เป็นการคาดการณ์กราฟวิ่งลงกันนั่นเอง โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะฮะ กราฟก็ยังเป็นแท่งสีแดงกันอยู่นะตอนนี้ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดเป็นแท่งแดงไปนะครับ ตรงกับที่เราคาดการณ์ก็ชนะไปสวยๆจ้า โอเคครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็เป็น จี ยู อีกแล้วนะครับ ก็อยู่กันกับ จี ยู ขาลงนะ ก็เหมือนกันเมื่อกี้เลยนะครับ เมื่อกี้เราเข้าเทรดกันที่ เอ่อ ตรงนี้มีเข้าเงื่อนไขเนาะ เราเข้าซื้อลงตรงนี้เป็นแท่งแดง ตอนนี้นะฮะ กราฟมีการย้อนขึ้นมา ตรงนี้มีการลงมาเป็นแท่งแดงอีกแล้วนะครับ ลงมาเป็นแท่งแดงอีกแล้ว ก็เข้าเงื่อนไขอีกแล้วครับ ตรงนี้เป็นยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะ เพราะว่าเส้นสีส้มเนี่ยยังอยู่บนเส้นสีแดงนะครับ ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ วิ่งข้ามตัว EMA สิบสอง นะครับ แบบนี้ก็ทำการซื้อลงกันนะครับ กราฟดีดขึ้นมา อ่ะ โอเค เราก็ทำการกดเปิดออเดอร์ซื้อลงกันมานะครับ ตอนนี้นะครับ กราฟก็ลงมาเป็นแท่งแดงอยู่นะครับ เขียวๆแดงๆอยู่นะตรงนี้นะครับ อ่ะ มีแรงเทมาแล้ว ยาวไปแปดเมตรกันเลยนะฮะ สำหรับไม้นี้ สาม วิสุดท้ายครับ สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะฮะ ก็ปิดชนะกันไปอีกแล้วนะฮะ win กันมา สี่ ออเดอร์กันสวยๆแล้วครับ ตอนนี้คู่สุดท้ายนะฮะ มาอยู่กันที่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ตรงนี้ก็ MACD ตัดกันนะครับ เป็นเทรนขาลง เราก็จะเล่นหน้า sell นะครับ หน้า S กันนั่นเองตรงนี้นะครับ เข้าเงื่อนไขนะ แท่งแดงวิ่งข้ามเส้น EMA สิบสอง นะครับ แบบนี้นะฮะ แท่งเทียนค่อนข้างสวยเลยนะครับ เราก็มาเซตเวลาตรงนี้นะครับ เลือกเวลาเป็น หนึ่ง นาที รอกดซื้อลงตอนที่มันเปลี่ยนแท่งเทียนนะครับ อ่า โอเค เราจะกดปุ่มลงกันตรงนี้นะฮะ โอเค สาม สอง หนึ่ง เปลี่ยนแท่งเทียน แล้วก็ทำการกดเปิดซื้อลงกันมานะครับ ตรงนี้ก็มาลุ้นกันออเดอร์สุดท้ายนะครับ ออเดอร์ที่ห้า ตั้งเป้ากันเทรดไป ห้า ออเดอร์นะครับ ก็มารอดูผลลัพธ์กันครับ โอเค เทยาวสวยเลยครับสำหรับไม้นี้ สิบ วิสุดท้ายนะครับ กราฟยาวไปครับยาวไป ห้า วิสุดท้ายนะ สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันไปทั้งหมด ห้า ออเดอร์กันสวยๆเลยนะครับ สรุปผลการเข้าเทรดนะครับ เทรดกันมาทั้งหมด ห้า ออเดอร์นะครับ ทำกำไรไปได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ กับเทคนิคเทรด MACD ตัวนี้นะ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆจะได้รับเงินทดลองไปฝึกฝนไปฝึกเทรดเทคนิคนี้กันนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ สามารถทดลองเทรดกันก่อนได้เลยนะครับ ที่สำคัญเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนเทรดฟรีนะครับ จะมีคอร์สสอนพื้นฐานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้าเทรดสดนะครับผ่านช่องทาง เจคอบชอบเทรดนะครับ ก็ผมมีไลฟ์เนี่ยนะครับผ่านช่องทางเจคอบชอบเทรดนะ วันอังคารพุธพฤหัสนะครับ จะเป็นในช่วงบ่ายสามก็จะมาไลฟ์ตามเวลานี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่เข้ากลุ่มเทคนิคลับมานะครับ ก็จะมีพิเศษรอบพิเศษไปอีกนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ